มาอีกหนึ่งรายแล้ว บ่าวโชค บ่าวโชค คนหนองคายเด้อ เฮ็ดงานโรงงานอะไหล่รถยนต์ภาคกลางนะ มาเกาหลี 7 เดือนนะครับ มาเกาหลี 7 เดือน หนี้ 200,000 อยู่ไทย บล็อกเมียบล็อกลูกเรียบร้อยแล้ว ผมสิมาวิเคราะห์ เพิ่นเฮ็ดงานโรงงานอะไหล่รถยนต์นี่ เป็นหยังเพิ่นคือเปลี่ยนไป ผมสิวิเคราะห์นะครับ เพิ่นอยู่ภาคกลางฮาวาซอง เพิ่นอยู่ภาคกลางฮาวาซองนะครับ หม่องนี้ผมเคยอยู่มาก่อน โรงงานแถวนั้นผมเคยอยู่มาก่อน ผมสิวิเคราะห์นะครับ เพิ่นคือเปลี่ยนไป เพิ่นคือถิ่มลูกถิ่มเมีย หนี้สินบ่ใช้นะครับ แถวนั้น แถวฮาวาซองนั่น คนไทยหลายแฮง คนไทยเยอะมากแถวนั้น ภาคกลางฮาวาซองนั่น ย่างตำกันนี่ คนไทยย่างข้างทางกัน มีแต่คนไทยเบิดแถวนั้น ฮาวาซองมันศูนย์รวมคนไทย ศูนย์รวมหม่องเที่ยว ศูนย์รวมผับ ศูนย์รวมหยัง หม่องหั้นหม่องเล่นการพนอกพนันอีหยัง ศูนย์รวมคนไทยนะครับ ก็ฮู้ตัวว่าคนไทยหลายหม่องใด การพนันเกิดขึ้นหม่องนั้นนะครับ ผมว่าน่าสิเรียบร้อยไปกับการพนัน แล้วก็มีแม่ย่าแม่ญิงพร้อม บล็อกเมียนี่นะครับผม อาจสิไปทางการพนัน แล้วก็มีแม่ญิงพร้อม ยาเสพติดบ่รู้นะครับ ยาเสพติดบ่รู้ หรืออาจสิพ่วงยาเสพติดไปนำ อาจสิบ่รู้นะครับเรื่องนี้ แต่ว่าคันมีสามสิ่งนี้นะครับ การพนัน แม่ญิง ยาเสพติดนี่ เรียบร้อยสุราย ก็คือบ่าวโชคนี่ล่ะ มาเกาหลีได้ 7 เดือน หนี้ 200,000 บ่ทันได้ใช้พอบาท เมียเพิ่นว่า ลูกก็อยู่บ้าน ลูกก็มีอยู่บ้านนำกันกับเมียอีก ก็บล็อกเลยเรียบร้อย ติดต่อบ่ได้ เมียว่าให้ผมมาประกาศหา เป็นจั่งใดน้อบ่าวโชคเอ้ย บ่าวโชค คันไปทางเขาแล้วก็ไปเลิกเมีย ไปบอกเมียซะว่าสิเอาจั่งใดแบบใด ไปติดต่อเมียซะ อย่าสิบล็อกแล้วก็ถิ่มเมียไปจั่งซี้นะครับ บ่าวโชคเนาะ นั่นล่ะ หยุดเสาร์อาทิตย์มันเป็นจั่งซี้ล่ะ งานโรงงานหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ สุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีหม่องไปเที่ยว มีหม่องไปกิน มีหม่องไปสังสรรค์ มีหม่องไปเล่นไปเลิน การพนอกพนันเข้ามาก็เรียบร้อยเกือบสุรายครับ นะครับ คันได้หยุดเสาร์อาทิตย์แล้ว ผมเคยอยู่แถวนั้นมาก่อน ผมรู้นะครับผม ว่ามันเป็นจั่งใด คนไทยหลาย เต็มมายาอยู่หั่นคนไทยนะ มีคนไทยหม่องใด มีสังสรรค์หม่องนั้น อย่าลืมนะครับผมนะ บ่าวโชคเด้อ ติดต่อเมีย คันเจ้าสิป๋าสิถิ่มอิหยังติดต่อเมีย ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ